โยกัปปะโกติหิปิอัปปเมยัง การังการุนโตอติตุกราณี เขทังคโตโรกหิตายนาโท นะโมมหาการุณิกัสสะ ตันสา พระโลกนาถเจ้าพระองค์ใด ผู้ที่กระทำกรรมอันบุคคลอื่นกระทำได้ยากตลอดหลายกฎกับอันนับประมาณไม่ได้ พูดถึงแล้วซึ่งความลำบาก เพื่อประโยชน์แก่ชาวโลก ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระโลกนาถเจ้า ผู้ประกอบด้วยพระมหากรุณาธิคุณพระองค์นั้นด้วยเสียงก้าว ขอโอกาสพระมหาเถระ และเพื่อนสหธรรมิก กล่าวธรรม ขอความสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกคนทุกท่านนะ เราท่านทั้งหลายก็ได้บำเพ็ญกุศล กันมาทั้งวัน นะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยบ้างไหม เหนื่อยบ้างไหมโยม รู้สึกมันเหนื่อยมันพอแล้ว กุศลมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่า นะเพียงพอแล้วกุศลเพียงเท่านี้มันมีความ ถ้ามันมีความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ ให้นึกถึงอะไรไว้ ท่านบอกว่าให้นึกถึงไส้เดือน นะไส้เดือนไส้เดือนนี่กลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัวสัตว์ที่กลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัวเนี่ยท่านบอกว่ามีอยู่ทั้งหมด4ประเภทนะ หนึ่งก็คือไส้เดือน ไส้เดือนกินดินทีละน้อยทีละน้อย กว่าดินจะหมด นะโยมว่าไส้เดือนกินดินหมดโลกนี่ไหม ตัวเองก็ยังเป็นดินอยู่เลยกินไปแล้วถ่ายมาก็ยังเป็นดินอีกนะ และก็นกต้อยตีวิต กลัวฟ้าจะถล่ม เวลานอนก็จะชี้ขาขึ้นบนท้องฟ้า ถ้าใครเคยเห็นนกต้อยตีวิตนะ เวลามันนอนมันจะหงาย มันจะเอาขาขึ้นมาชี้ค้ำฟ้าไว้กลัวว่าฟ้านี่จะถล่ม ทับตัวเองตาย ถามว่าถ้าฟ้าถล่มจริงๆขาสองข้างจะเอาอยู่ไหม นั่นแหละนะ แล้วก็นกกระยาง ค่อยๆย่างค่อยๆย่างค่อยๆเหยียบ ก็เพราะว่ากลัวแผ่นดินนี้จะถล่ม ก็เลยค่อยๆย่างค่อยๆย่าง นะพราหมณ์ทั้งหลายไม่เที่ยว สอนมนต์ก็ กลัวอะไรกลัวจะไม่ขลังใช่ไหม กลัวมนต์จะเสื่อมใช่ไหม นะก็เลยไม่เที่ยวสอนมนต์ให้แก่คนอื่นเขา นะ ท่านบอกว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ย สัตว์ทั้งสามประเภทเนี่ยกลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัว บุญก็เหมือนกันนั่นแหละถ้าใครกลัวต่อการเจริญกุศลนะ คนเหล่านั้นก็ชื่อว่า กลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัวเหมือนกัน บุญนี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรกลัวนะ บุญนี่เป็นสิ่งที่ควรกระทำให้เต็มกระทำให้บริบูรณ์ แต่สิ่งที่ควรกลัวจริงๆคืออะไร บาป บาปนี่เป็นสิ่งที่ควรกลัว นะบัณฑิตทั้งหลายเขาก็ รังเกียจบาป ไม่กระทำบาป นะบาปเกิดขึ้นก็พยายาม ละพยายามล้างบาปนั้นจะล้างได้ยังไงโยมล้างบาป เข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ เปิดน้ำใส่อ่างแล้วก็อาบ กะจะให้บาปมันหมดหมดไหม มันไม่หมดเอาสบู่ฟอก กะจะให้บาปมันหมดหมดไหม ไม่หมด เพราะบาปมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ใจมันไม่ได้อยู่ที่ร่างกายเรา ถ้ามันอยู่ที่ร่างกายมันก็คงจะใช้น้ำล้างได้เนาะ แต่บาปมันเป็นนามธรรมมันเกิดที่ใจ การที่พวกเราทั้งหลายจะล้างบาปได้ก็คือ การมาเจริญกุศล นะทำจิตให้ผ่องใส ทำความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นในจิตในใจเรา โยมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ตอนหน้า เจดีย์มีเจดีย์อยู่ถึง3ประเภทนะโอ้4ประเภทนั่นนี่มองไปมองมาโยมนับได้กี่ประเภท นี่ มีอะไรบ้างเจดีย์ในที่นี้ บริโภคะเจดีย์ได้แก่ต้นพระศรีมหาโพธิ์และอะไร อุเทสิกะเจดีย์ได้แก่ พระพุทธรูปและอะไรอีก ธาตุเจดีย์ได้แก่พระสรีระธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเจดีย์อันสุดท้ายก็คือ อยู่ที่ไหน อยู่กับทุกคนเลย นี่ ถ้าใครก็ตามที่เล่าเรียนเอาพุทธพจน์ ศึกษาเอาพุทธพจน์ไว้ทรงจำพุทธพจน์ไว้ อยู่กับใครคนนั้นก็ชื่อว่ามี ธรรมเจดีย์อยู่นะเพราะฉะนั้นเราอยู่พร้อมหน้ากับเจดีย์ทั้งสี่เลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะ บุคคลที่ได้บูชา ได้สักการะ เจดีย์เจาะจงพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่านกล่าวไว้บทหนึ่งในเถระอปทานนี่แหละนะถ้าจำไม่ผิด สัมพุทธมุตถิสิตวานะใช่เถระอปทาน ในเถระอปทาน สัมพุทธมุทิสิตวานะ โพธิงวาตัสสะสัตถุโน โยปุญญังปัสเวโปโซ ตัสสกิงนามะทุลพัง นี่ท่านกล่าวไว้อย่างนี้ บุคคลใด ที่ทำการ บูชาสักการะหรือทำกุศล เจาะจงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือ เจดีย์หรือต้นโพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ใช้ในการตรัสรู้นั่นแหละ มันบอกว่าต้นโพเป็นที่ตรัสรู้เนี่ยแค่ไปบูชานะไปกวาด นี่ แค่หยิบใบไม้ออกสักใบหนึ่งทำความสะอาดปัดกวาดเอาของไปเช็ดถู หรือจะ กำเอาดอกไม้เพียงไม่กี่ดอกหรอก นะไปบูชาทำจิตให้เลื่อมใสเนี่ย ท่านบอกว่าบุญที่บุคคลประสบโดยอาศัย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาศัยเจดีย์ที่เป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อจะให้ผลท่านบอกว่าสิ่งใดที่ชื่อว่าได้ยาก ไม่มีแก่บุคคลนั้น นี่ถ้าเราปรารถนาอะไรโดยการกระทำบุญโดยการบูชาสักการะเจดีย์ ปรารถนาอะไรก็สามารถที่จะสำเร็จได้โดยง่าย นะเพราะฉะนั้นบุญนี้เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายควรเจริญ นะควรเจริญไหมโยม ควรเจริญควรเจริญอย่างยิ่ง เพราะวัฏฏะสงสารอันยาวไกลเนี่ยใครกำหนดได้บ้างว่าเราจะไปที่ไหน ไปไม่ได้ที่พึ่งของเรา ก็มีแค่อย่างเดียวนั่นแหละที่จะตามเราไปได้ก็คือ กุศลที่เราได้กระทำไว้แต่กุศลที่เกิดจากการบูชานี้เป็นกุศลยิ่งใหญ่นะ บุคคลที่สมหวัง และก็ได้โอกาสในการประพฤติธรรม ได้เพศอันสมควร และก็ได้ออกบวชนะล้วนแล้วแต่สั่งสมเพราะอาศัย ศรัทธาในพระศาสนา และก็ถือเอากุศลต่างๆในพระพุทธศาสนา บางคนก็ได้กุศลที่เกิดจากการบูชาเจดีย์นี่แหละ นะ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ตัวเองเนี่ย ได้เพศที่สมควร ได้การออกบวชแล้วก็ได้การบรรลุธรรมด้วยนะไม่ธรรมดานะ อาตมาก็จะเล่าเรื่องของพระเถระรูปหนึ่ง เนี่ยท่านกล่าวคาถาไว้ หลังจากที่ท่าน บรรลุธรรมแล้วนะท่านก็กล่าวคาถาไว้3คาถานะ ปาปามิเตปริวัชเชตวา ภเชยยุนตมาบุงครัง โอวาเทจัสสตินเทยาปะเทนโตอาจรังสุขัง ท่านบอกว่าบุคคลพึงเว้น ปาปมิตร คือมิตรผู้ชั่วช้ามิตรผู้มีบาปประธรรมทั้งหลาย พึงคบหาแต่บุคคลผู้เป็น ผู้ประเสริฐผู้อุดม นะ และก็พึงตั้งอยู่ในโอวาทของผู้นั้น เมื่อเขาปรารถนาสุข ที่ไม่หวั่นไหว นะ เขาก็สามารถที่จะ ถึงสุขนั้นได้นะ ต้องตั้งอยู่ในโอวาทของท่านด้วยนะ และก็กล่าวต่อไปอีกว่า ปริตังทารุมาลุยหะ ยถาสีเทมหันนเว เอวังกุสีตามาคมาสาธุชีวีปิสีดติ ตัสมาตังปริวัชเชยะกุสีตังหีนาวิริยังท่านกล่าวไว้อย่างนี้ บอกว่า บุคคล ถ้าจะ ข้ามแม่น้ำ ผู้ที่จะจมลงในมหาสมุทรเนี่ย ถ้าจะหาที่พึ่ง เห็นท่อนไม้เล็กๆลอยมากิ่งไม้เล็กๆลอยมา ก็ไปเกาะท่อนไม้เล็กๆนั้น เขาก็มีแต่จะจมลงท่านบอกอย่างนี้นะ ไม่ได้ที่พึ่งอะไรหรอก มีแต่จะจมลง นะเพราะท่อนไม้นั้นมันก็ เล็กนิดเดียว ตัวมันเองก็คลื่นซัดมันก็ จะจมลงแม่น้ำอยู่แล้วไม่สามารถรองรับน้ำหนักของคน คนคนหนึ่งได้นะ บุคคลเมื่ออาศัยบุคคลผู้ที่เกียจคร้าน ผู้ที่ มีความท้อแท้ในการเจริญกุศล นะเห็นกุศลที่จะกระทำเป็นงานหนักโอ้หนักหนักเหลือเกิน ตื่นแต่เช้า <laughs> เนี่ยรู้สึกหนักทำกุศลนี่เป็นของหนักนะ ถ้าไปอาศัยบุคคลนี้ก็มีแต่จะจมไปด้วยกัน เพราะว่าเขาก็จมอยู่แล้วนะท่านก็บอกอย่างนั้น ถึงเขาจะมีชีวิตอยู่อย่างผาสุก เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติเป็นอยู่อย่างสบาย แต่เมื่อเขาอาศัยความท้อแท้ท้อถอยไม่มีความเพียรไม่มีความอุตสาหะจะแล้วเนี่ย ใครก็ไปพึ่งพาอาศัยเขาไม่ได้ เหมือนบุคคลผู้ลอยอยู่กลางมหาสมุทรเกาะท่อนไม้เล็กๆฉะนั้น เพราะฉะนั้นบุคคลพึงเว้นคนประเภทนั้นผู้มีความเพียรอันละแล้วผู้เกียจคร้าน ท่านก็กล่าวไว้อย่างนี้ อาตมาก็จะเล่าประวัติของท่านสักหน่อยว่าท่านเป็นมาอย่างไร นะ ประวัติของท่านก็มีอยู่ว่านะ ท่านพระเถระเนี่ยท่านได้ทำบุญญาธิการไว้ ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนะ สั่งสมบุญอันเป็นอุปนิสัยแห่งวัฏฏะ ในภพนั้นๆนี่เป็นอุปนิสัยแห่งวิวัฏฏะไม่ใช่วัฏฏะนะวิวัฏฏะออกจากวัฏฏะ กุศลอันใดที่บุคคลทำปารภวิวัฏฏะ จะเป็นข้าวต้มกระบวยหนึ่ง หรือใบไม้สักกำหนึ่ง ถวายทานท่านบอกว่ากุศลกรรมนั้นชื่อว่าเป็นมัชฌิมาปฏิปทา หรือสัมมาปฏิปทาเป็นสัมมาปฏิปทา แปลว่าเป็นข้อปฏิบัติที่ สมควรเป็นข้อปฏิบัติที่ถูกเป็นข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดนะ แต่กุศลกรรมอันใดที่บุคคลกระทำแล้วปารภวัฏฏะ ยังกักอยากเกิดอยู่ ยังไม่อยากไปไหนหรอก เห็นการเวียนว่ายตายเกิดนี่เป็นสาระ นี่อยากจะเกิดเป็นโน่นอยากจะเกิดเป็นนี่ปรารถนาเกิดโยมเห็นเยอะไหมคนปรารถนาอย่างนี้ เยอะมากเกิดเป็นนางฟ้าเกิดเป็นเทพบุตรเกิดเป็นเทพธิดาเกิดเป็น ราชากษัตริย์มหาอมาตย์ผู้มีศักดิ์ใหญ่อย่างนี้ก็ยังมี ท่านบอกว่าเอาที่สุดเลยปรารถนาแม้นผู้ที่ได้อภิญญา5สมาบัติ8กุศลกรรม เหล่านั้นทั้งหมด ท่านบอกว่า จัดว่าเป็นมิจฉาปฏิปทา ข้อปฏิบัติที่ผิดนะ ข้อปฏิบัติที่ผิด เพราะ ยังไม่พ้นไปจากวัฏทุกข์ นะ แต่พระเถระเนี่ยท่านได้สั่งสมปณิสัยแห่งกุศลกรรมที่เป็นวิวัฏฏะ ในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระนั่นแหละ ท่านก็ได้เกิดในคฤหาสน์ของผู้มีตระกูลพอรู้เดียงสา พระศาสดาปรินิพพานแล้วท่านก็เล่นสนุกสนาน ผ่านไปแล้ว เหมือนกับ คนอื่นๆนั่นแหละ เมื่ออุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายรับเอาพุทธสรีระธาตุ ไปสู่ที่ถวายพระเพลิง พากันรำลึกถึงคุณของพระศาสดาแล้วก็มีใจเลื่อมใสนะ ก็เรียกว่า ปสาทศรัทธาก็เกิดขึ้น นะปสาทศรัทธาเกิดขึ้น ก็ได้ทำการบูชาด้วยดอกมะลิ ด้วยผลบุญกรรมนั้นท่านก็ได้ท่องเที่ยวมาในเทวโลกและก็มนุษยโลกนะ มาในพุทธกาลนี้ก็ได้เกิดในตระกูลพราหมณ์ ในเมืองพาราณสีมีชื่อว่าวิมละ พอเจริญวัยท่านก็อาศัยพระเถระชื่อว่าโสมิตะเถระ บวชในพระพุทธศาสนา ปรากฏว่าบวชมาเนี่ยอัธยาศัยความ เกียจคร้านก็มีอยู่ พระเถระชื่อว่าโสมิตะนั้นก็เลยเตือนตักเตือนท่านนั่นแหละ เพื่อที่จะให้เริ่มบำเพ็ญวิปัสสนาไม่ช้านักก็ได้บรรลุพระอรหันต์นะ ด้วยเหตุนั้นท่านจึงได้กล่าวในอปทานนั่นแหละบอกว่า เมื่อกองดังกระหึ่มขึ้นในเมื่อชนทั้งหลายนำพระพุทธสรีระออกไป บางทีก็บอกว่าดอกมะลิบางทีก็ดอกโลดแดง น่าจะหมายถึงดอกโลดแดงที่ท่านบูชาไปนะ ท่านเห็นเขานำพุทธสรีระออกไป ก็เลยทำจิตเลื่อมใสดีใจ ได้บูชาด้วยดอกไม้โลดแดงในกัปที่แสนแต่กัปนี้ นับย้อนกลับไปแสนกัปเลย เพราะเหตุที่ข้าพเจ้าบูชาด้วยดอกไม้จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลของการบูชาพุทธสรีระ กิเลสทั้งหลาย ข้าพเจ้าก็ได้เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วคำสั่งสอนของพุทธเจ้าทั้งหมดก็บรรลุแล้วท่านได้ สมบัติคืออภิญญาห้าสมาบัติแปดต่างๆปฏิสัมภิทาต่างๆก็ เพราะอาศัยการบูชาด้วยดอกไม้นั่นแหละ นะวิโมกข์ทั้งหลายที่ท่านถูกต้องก็อาศัยการบูชาด้วยดอกไม้นะ เพราะฉะนั้นบุญกุศลที่บุคคล กระทำเจาะจงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือ เจดีย์ไม่ว่าจะเป็นธาตุเจดีย์ก็ดีบริโภคเจดีย์ก็ดี เมื่อจิตใจเลื่อมใสในพระองค์แล้ว นะกระทำกุศลกรรม นะ ลงไป ท่านบอกว่า ผลนั้นก็หาประมาณไม่ได้ นะจะไปนับประมาณว่ากุศลกรรมที่บุคคลกระทำนี้มีประมาณเท่านี้เท่านี้เนี่ยท่านบอกว่านับไม่ได้หรอก นะถ้าจะอุปมาก็อุปมาเหมือนกับมหาสมุทร ไม่มีใครที่จะไปนับได้ว่ามีน้ำเท่านี้เท่านี้ โดยที่แท้แล้วเป็นน้ำที่หาประมาณไม่ได้มีมาก แม้นกุศลกรรมที่บุคคลกระทำเจาะจงพระศาสดาแล้วก็มีมากฉะนั้น เวลาให้ผลก็ ให้ผลจนถึงขนาดว่า ล่วงพ้น ความเป็นปุถุชนทำจากปุถุชนให้เป็นพระอริยบุคคลได้ มันเกินวิสัยที่เราจะไปคิดพระพุทธเจ้าเป็นอจินไตย พระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นอจินไตยพระสงฆ์ก็เป็น อจินไตย บุญที่บุคคลบูชาใน สิ่งที่เป็นอจินไตยก็เลยกลายเป็น อจินไตยไปด้วย นะอานิสงส์ทั้งหลายก็เป็นสิ่งที่ คาดเอาไม่ได้ นะคำนวณเอาไม่ได้นะ ท่านเมื่อบรรลุพระอรหัตผลแล้วเมื่อจะให้โอวาทแก่ภิกษุ ผู้เป็นสหายของตนก็เลยกล่าวภาษิตคาถาไว้3คาถานี้แหละนะ บอกว่าถ้าต้องการความสุขอย่างถาวร ความสุขมันก็มีแบบถาวรและก็ไม่ถาวร อย่างพวกเราทั้งหลายก็คงจะได้รับความสุขกันมาแล้วเกิดมาก็ต้องมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ใช่ไหม แต่ความสุขที่สัตว์ทั้งหลายได้กันทั่วไปเป็นความสุขประเภทไหน ก็เป็นความสุขประเภทชั่วครั้ง ชั่วคราว ได้แป๊บเดียวความสุขเดี๋ยวก็ หายไปแล้ว ยังไม่ได้ถาวร แต่ในที่นี้ท่านบอกว่าถ้าต้องการความสุขถาวรอย่างแท้จริง ก็ควรเว้นจาก ปาปมิตร ความสุขถาวรในที่นี้หมายถึงความสุขของบุคคลผู้บรรลุถึง พระนิพพาน เป็นความสุขที่ถาวรนะ ความสุขทั่วไปไม่ถาวร ถึงจะตั้งมั่นมากกว่าของมนุษย์ทั่วไปก็ชื่อว่าไม่ถาวร เพราะเดี๋ยวก็หมดแล้วหมดบุญแล้วก็หายแล้วนะ เมื่อต้องการความสุขแบบถาวรก็ควรเว้นปาปมิตรและก็คบหาแต่บุรุษผู้สูงสุด เช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ ศรัทธาตั้งความเลื่อมใสไว้ในพระองค์ แม้พระองค์จะปรินิพพานไปแล้วก็ตามเถิดนะ แต่พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ก็ยัง อยู่ที่ไหน อยู่ในตำรา <laughs> ถ้าอยู่ในตำราเนี่ยสำเร็จประโยชน์ไหม ไม่สำเร็จประโยชน์นะอุตส่าห์บอกว่ายังอยู่แต่อยู่ในตำรา ยังไม่สำเร็จประโยชน์นะถ้าอยู่จริงๆต้องอยู่ที่ไหน ต้องอยู่ที่ใจเรานะ อันนี้เขาเรียกว่าคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ยังอยู่เราสามารถได้ยินได้ฟังอยู่นะ และก็ เมื่อคบหาสัตบุรุษ แล้วก็ฟังคำสั่งสอนของท่านแล้ว ก็ควรตั้งอยู่ในโอวาทของท่าน เวลาท่านกล่าว ข้อปฏิบัติอันใดที่เป็นไปโดยชอบ เราก็น้อมรับฟังว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้สมควรพระองค์ตรัสดีแล้ว อย่าไปค้านนะ หรืออย่าไปมัวลังเล เอ๊ะมันถูกหรือเปล่ามันจริงหรือเปล่า ลังเลลังเล สุดท้ายก็เลยไม่รับเอาโอวาทด้วยความเคารพ ความสุขอันถาวรก็เลยห่างไกลไปเลยนะ ท่านก็บอกว่าก็ควรรับด้วยความเคารพ มีพระมหารูปหนึ่งท่านเป็นปทเก้า ไปเจอกันอยู่ที่ ศรีสะเกษบ้านอาจารย์สัมพันธ์อาจารย์สัมพันธ์ยังงงเลยนะเขาเปลี่ยนบทสวดมนต์ นะโมตัสสะภะคะวะโตเนี่ยท่านบอกว่ามันไม่ถึงใจมันไม่ถูก เปลี่ยนจากมโนเป็น มโน นะโมเป็นมโน ตัสสะเนี่ยท่านบอกว่าไม่ถูกต้องเป็นยัสสะ ตะไม่มียะไม่ได้ภาษาไวยากรณ์ตะก็แปลว่านั้นยะก็แปลว่าใด ใดนั้น ถ้ามีนั้นไม่มีใดไม่ได้ท่านก็เลยต้องสวดเป็นมโนยัสสะ โอ้อาจารย์สัมพันธ์บอกผมเป็นประสาทแน่ถ้าผมอยู่อย่างนี้ เปลี่ยนบท ทำไมท่านจึงเปลี่ยนนะ ก็เพราะว่าท่านลังเลสงสัยในคุณพุทธธรรม นะท่านยังเคลือบแคลงในพุทธพจน์ต่างๆพระบาลีต่างๆบทสวดมนต์นี่เปลี่ยนเยอะเลย นะนัตถิเมสรณังอัญญังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีท่านก็เปลี่ยนไปเป็นอัตถิเมสรณังอัญญัง สรณะอื่นของข้าพเจ้ามีอยู่ เปลี่ยนหมดเลย อัตถิเมสรณังอัญญังที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้ามีอยู่ โอ้สวดอะไรบทอะไรเนี่ยพุทโธเมสนังวลังโอ้โหเปลี่ยนไปหมดเลยทำไมถึงไปเปลี่ยน ก็เพราะว่าท่านยังไม่มั่นใจในพุทธพจน์บทสวดมนต์ที่เราสวด ยังมีความเคลือบแคลงสงสัยอยู่ก็เลยไม่ตั้งอยู่ในโอวาทคิดว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนขึ้นมาถูกต้องดีแล้ว เป็นธรรมะที่ลึกซึ้ง และก็สอนอาตมากับอาจารย์สัมพันธ์ปท9ปท7ว่าให้เปิดใจรับของใหม่ๆนะอาตมาบอกท่านควรเปิดใจรับ พุทธเจ้าก่อนนะ เปิดใจรับอาตมาเปิดรับท่านแล้วท่านก็ควรจะเปิดรับของพระพุทธเจ้าด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้พูดหรอกคิดในใจ ไม่กล้าพูดนะ อันนี้ก็พูดให้ฟังว่าก็ควรจะตั้งความเคารพ ในท่านบุคคลนั้นคนเกาะไม้เล็กต้องจมลงในห้วงมหรรณพฉันใด คนแม้นดำรงเลี้ยงชีพอย่างดีแต่อาศัยความเกียจคร้านก็จะจมอยู่ในสังสารวัฏนี่แหละ ไม่ไปไหน ถ้าในคบคนประเสริฐเพราะผู้ที่ประเสริฐนี่เป็นผู้ที่ ไม่ประมาทมีความเพียร ถ้าไปคบคนเราอื่นก็จะเป็นคนประมาทเสีย สุดท้ายก็จะไม่ได้ที่พึ่งในพระพุทธศาสนานะ เจอพระพุทธศาสนาแล้วก็ลอยไปเจอต้นโพแล้ว ไม่เห็นคุณ ลังเลสงสัยมันจะได้บุญไหมเนาะ มานั่งสวดมนต์มานั่งไหว้เนี่ย บุญแทนที่จะได้ก็ไม่ได้ไปเจอพระธาตุมันจริงหรือเปล่า จริงๆ ไม่ต้องไปคิดถึงขนาดนั้นหรอกโยมนะศรัทธาของเราเลื่อมใสนี่แหละเป็นประมาณนะ นี่ บุคคลผู้ที่ ต้องการความสุขอย่างถาวรนั้นนะก็ควรเว้นจากคนเกียจคร้านมีความเพียรเลวทรามควรอยู่ร่วมกับบัณฑิตทั้งหลายผู้สงัดเป็นพระอริยะมีใจเด็ดเดี่ยวเข้าฌานเป็นปกติปรารภความเพียรอยู่เป็นนิจนี้ท่านก็ โอวาทไว้อย่างนี้ เราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันนะ เมื่อ ปรารถนาความสุขที่ถาวรอย่างนี้ ระลึกถึงคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ระลึกถึงคุณของพระองค์พระองค์สรรเสริญการบูชาบุคคลที่ควร บูชา เมื่อได้เข้าใกล้ได้มีโอกาสอย่างนี้ก็ควรจะทำจิตเลื่อมใสให้มาก และก็คิดว่าการบูชาของเรานี้ จะเป็นที่พึ่งให้แก่เราในภายภาคหน้า สมบัติอะไรคุณอะไรที่เราปรารถนา เราก็จะได้ไม่ยาก ต่อไป ถ้าเรายังไม่บรรลุ ถึงสุขอันถาวร อย่างน้อยๆเราก็จะไม่ไปสู่อบายภูมิอีก หลายกลับเหมือนกับพระเถระนี่แหละนะได้ที่พึ่ง นะไม่ต้องไปเศร้าโศกเสียอกเสียใจ ยังพอมีที่พึ่งที่ ต้องเวียนว่ายตายเกิดนี้อยู่ยังมีโอกาสที่จะได้สั่งสมบารมียังมีโอกาสที่จะได้คบบัณฑิต นะยังมีโอกาสสั่งสมสุตตะได้ฟังธรรม นะ และก็จนกว่าบารมีจะถึงพร้อมนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราควร ดำรงอยู่ตั้งอยู่ในโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะก็อาตมาก็คงจะกล่าวอานิสงส์ไม่แต่เพียงเท่านี้นะ